สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP 60 นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแยกกันว่าเฮ้ยอันนี้เป็น shit หรือเป็นแชทนะครับผมเชื่อว่าใครๆหลายๆคนอาจจะเคยมีอารมณ์ร่วมหรือเคยมีสถานการณ์ร่วมนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้เจอทุกวันอังคารครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเผื่อมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับอย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผม เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ ไม่เสียเวลาสิ ไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับ อย่างผมเนี่ยฮะน่าสนใจปะล่ะ ถ้าเราตายแล้วเราไปหาเธอได้ปะจะมาหาทำไม ก็คนเขาชอบบอกว่าตายแล้วให้ไปที่ชอบที่ชอบเราชอบเธอแล้วก็ต้องไปหาเธอดิ หวังผลว่ามึงอ่ะ <laughs> มึงเนี่ยกะหวังผลเลยเนี่ย คือกะเล่นมุกนี้กะยิงใจเขาโดนเลยอ่ะ อันนี้คือมุกในอุดมคติว่าเฮ้ยเล่นแล้วต้องนั่นต้องนี่ต้องโน่นกะ success ไงเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวนะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงหรือในโลกแห่งความเป็นจริงจะบรรลัยบันเทิงแค่ไหนไปดูกัน <laughs> กูรอดูเลยถ้าเราตายเราไปหาเธอนะเพราะเคยได้ยินเขาบอกว่าคนตายให้ไปที่ชอบที่ชอบเธอไม่ได้ชอบเราหรอกเธอชอบอย่างอื่นเราชอบอะไรอ่ะชอบตื้อไอ้รำคาญ หยุดได้แล้วเหอะ <laughs> กูว่าเขาชัดเจนละ แต่มึงอะมองไม่ชัดเอง <laughs> พวกมึงน่าจะเปิดตาเยอะแบบมองตรงเข้าใจนะบางทีบอกเฮ้ยอยากหูหนวกอยากตาบอดจะได้ไม่ฟังว่าเธอไม่รัก กูบอกเงี้ยมึงไปไกลกว่านั้นเยอะ มึงต้องแบบ ทุกคนภาพอะมันถึงจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบเนี้ย สู้ๆนะฮะ loser boy ช่วยจดหน่อยดิจดอะไรจดจำว่าเราชอบเธอเธอจดบ้างดิจดจำไว้ว่ากูไม่ชอบมึง เน้นเป็นบรรทัดด้วย ว่าแม่งสุดยอดแล้วนะชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ชัดแบบเอากล้องจุลทรรศน์ไปส่องใกล้สโปโซซัวมึงอะ <laughs> สโปโซซัวอะไรวะ เอาง่ายคือมันชัดมากๆว่าเขาไม่ได้ชอบมึงฉะนั้นมึงจงหยุดได้แล้ว บอกไอ้คนที่พิมพ์เหรอบอกกูเนี่ย ว่ามุกเรื่องเนี้ยมาเล่นซ้ำๆได้แล้วพอเหอะ <laughs> แต่สนุกดีนะฮะ พิมพ์ไหมครับช่วงนี้ฮาโลวีนผีหลอกแต่ไม่ต้องกลัวเรานะเราไม่หลอกเรารักจริงเราก็ไม่ได้หลอกนะที่บอกว่าไม่ชอบเธออะเราพูดจริงๆ เจ็บและจุกมากเลยอะ โอ้โหแม่งเศร้าเลยอะ เอาตรงนะถ้ากูมีผีในห้องนะผีไม่กล้าหลอกกูอะ บอกกูสงสารมึงมึงเศร้ามึงเจ็บมาเยอะแล้วอะมึงโดนหลอกมาเยอะแล้วอะ จากคนอื่นนะคนนี้เขาน่าจะไม่หลอกมึงอะ ฉะนั้นมึงเลิกเข้าข้างตัวเองในไลฟ์ไฟ เข้าใจนะพิมพ์ไหมครับมาอะไรน้อยใจพิมพ์มาต่อครับมะไม่รักเราแล้วหรอเดี๋ยวนี้ไม่บอกรักเลยไง มาตอบกูเลยไง แต่ข้อความมึงอะส่งไม่ถึงเขาเว้ย เพราะถ้าส่งถึงมันจะมีสีดำขึ้นตรงเครื่องหมายถูกเข้าใจความหมายปะ แต่ว่าเขามาบล็อกมึงอะ เขามา unblock มึงด้วย โชคดีปีวัวนะ อย่าก้มเยอะเดี๋ยวเขาทิ่มจอยหัน โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวฮะ ส่งรูป emotion ถ้วยไปแล้วพิมพ์ไปว่ามอบรางวัลให้เลยตอบกลับมารางวัลอะไรพิมพ์ต่อก็แกเป็นที่หนึ่งในใจลงไงส่งถ้วยกลับมาแล้วพิมพ์ต่ออ่ะอันนี้รางวัลให้แกต่อไปรางวัลอะไรอ่ะตื้อที่หนึ่งแห่งปีเงี้ย กูเพิ่มให้อีกรางวัลหนึ่ง รางวัลแห้วแห่งปีอองเลย จีบคนไม่มีใจเหมือนรอรถไฟในสนามบินมึงเข้าใจปะ แต่ประเทศกูอ่ะมี Airport Link ไง สุดยอดปะล่ะส่ง emotion raccoon ไปและเขียนไปว่าขนที่อยู่บนหัวตัวนี้เรียกว่าอะไรตอบกลับมาครับ raccoon เหรอขนอะไรอ่ะ5555ตอบต่อครับผม raccoon ไงผม raccoon นะเงี้ย อ๋อผมแลคคูนแล้วก็แลคคูนนะฮะก็เลยเป็นสลางเฮไอไฟ มึงจะเล่นมุกนี้ใช่ไหม โอ้สุดยอดไปเลยเสียแบบยกกำลังสิบอ่ะ เอาละครับอันนี้คือมุกในอุดมคติที่ว่าเฮ้ยเล่นไปแล้วเขาจะเขินแล้วมีโอกาส success เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงหรือโลกแห่งความเป็นจริงจะบรรลัยยังไงเอาแค่นี้ดีกว่าปะ ส่ง emotion raccoon ไปแล้วพิมพ์ต่อครับตัวอะไรตอบกลับมาตัวอะไรวะมองไม่เห็น กูไปต่อไงวะ ในมุกไม่มีตับนี้นี่หว่า เป็นกูบอกเลยความรักทำให้เธอตาบอดหรือเปล่า อยากจิ้มแม่งเลย เอาละครับบอกตัวเลยว่าอันนี้มีความเฟลสูงฉะนั้นมึงเลิกเล่นทางนี้เถอะ แล้วก็มุกที่พิมพ์ไม่ทันอ่ะแบบเขารอพิมพ์ใส่มึงอยู่อ่ะ ใครอยาก success เล่นตรงๆไปเลยเธอ เราอยากตั้มเธออ่ะว่างป้าลอยกระทงอ่ะ เราอยากลอยกระทงอ่ะทำทรงอยากกระแทกอ่ะ ว่าเผื่อมึงโดนแน่นอนอ๋อโดนใจก็เหรอใช่ ส่ง emotion ไปครับแล้วพิมพ์ไปว่าตัวอะไรนี่ตอบกลับมาไก่ตอบต่อเลยครับแล้วเธอกับเราอ่ะจะไก่กันกว่านี้ได้เปล่า จริงได้เปล่าแล้วแหละ ทางนี้ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ เอาละฮะ อันนี้ก็เป็นมุกในอุดมคติที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นมุกพ้องเสียงมุกคำเสียงหรือว่าเสียงมันดูแปลกๆไป เอามุกประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามุกนี้เอาไปเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรครับบอกตัวเลยว่าอย่าหาทำ กูเตือนมึงแล้วนะส่งน่องไก่ไปครับแล้วก็พิมพ์ไปตัวอะไรตอบกลับไก่ทอดหาดใหญ่ตอบต่อครับหาดเล็กได้เปล่าตอบต่ออีกครับก็ได้ก็ได้เห็นว่าคนกันเองนะเนี่ย มันผิดมุก มึงพลาดแต่มึงส่องน่องไก่ไปละ แล้วก็ถามไก่ทอดหาดใหญ่หรือเปล่า ดีเมื่อเล่นหาดเท่าถี อย่าผวนนะจะเป็นคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอหาดสะอีแล้วกัน พิมพ์ไหมครับเธออย่ากินเยอะดิเราหนักใจตอบกลับมาหนักใจทำไมตอบต่อเลยก็เธออยู่ในใจเราดิก็เลยหนัก หนักนะมึงเนี่ย อาการหนักนะ มีสองความเป็นไปได้ครับในมุกนี้ครับก็คือประเด็นแรกเธอเป็นหนึ่งในดวงใจเราเราเลยหนักนู่นนี่นั่น ประเด็นที่สองคือมึงบูลลี่เขากำลังตัวใหญ่ ตัวเบลเริ่มบะตับปะตึก ก็เลยหนัก ฉะนั้นเราไปดูกันก่อนครับว่าเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตจริงแบบนี้เลยตับนี้ล็อกนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไรครับกูเตือนมึงแล้วนะตั้งแต่กูเล่นให้ดูแล้วนะ พิมพ์ไหมครับเธออยากกินเยอะดิเราหนักใจตอบกลับมาครับหนักหัวมึงด้วยปะ ยังพิมพ์ไม่จบครับเพราะเธออยู่ในใจเราอะ ยังพิมพ์ไม่จบไม่รู้จะส่งดีหรือเปล่า มึงพิมพ์จบมึงกล้าส่งหรือเปล่า กูอายแทนอะ วันเซนทันปะ พิมพ์ไปรู้สึกว่าเหมือนก็มีเรื่องกับเขาอะ บอกไปเลยอยากมีเรื่องและอยากมีลูก พิมพ์ไหมครับเธอชอบเลแผ่นเรียบหรืออยากเราชอบอยากจะขอเธอเป็นแฟนนะครับตอบกลับครับเราก็ชอบอยากตอบต่ออยากอะไรตอบอีกครับอยากบล็อกมึง เรียบร้อยฮะ เรียนรู้เพิ่มเติมด่วน ชัดเจนพอปะ มุกแบบนี้บอกตรง หาเรื่องเข้าตัว มันมีทางจะเล่นเยอะแยะ เราอยากให้เธออยู่ในหัวใจเราเลยก็ว่าไป มาเลแผ่นยงแผ่นอยากมึงได้ค่าโฆษณาปะเนี่ย แม่งเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับกับ EP นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ อย่าลืมว่าฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนฮะ